อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ยินดีต้อนรับนะครับกับรายวิชาภาษาไทยนะครับกับคุณครูรุสลีครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูจะสอนในเรื่องของคำกริยานะครับคำกริยาสื่ออาการครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนคำสรรพนามครับสัปดาห์นี้ครู สอนในเรื่องของคำกริยาสื่ออาการครับ คำว่าคำกริยานะครับ นักเรียนนะครับรู้จักไหมว่าคำกริยาคืออะไรนะครับความหมายคำกริยา วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะครับ คำว่าคำกริยาก็คือ คำที่แสดงอาการของคำนามและสรรพนามเพื่อให้รู้ว่านาม หรือสรรพนามนั้น นั้นๆแสดงอาการหรือความรู้สึกอย่างไรนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ ในบทนี้บท บทอ่านนำสังเกตนะครับคำบทนี้ให้นักเรียนอ่านนะครับ แล้วก็สังเกตว่าคำไหนเป็น กริยาส อกรรมกริยานะครับหรือสอกรรมกริยานะครับสกรรมกริยานะครับสองคำสองนี้ให้เราสังเกตว่า อ่านเช่นคำว่าภาคภูมิใจนะครับ อันนี้เป็นสกรรมกริยาหรือว่า อกรรมกริยานะครับคำว่าคิด คำว่ากินคำว่า เกี่ยวคำว่าเห็นคำว่ายืนคำว่าโอ้อวด คำว่า เห็น คำว่าฟังคำว่า ขวิดคำว่าล้ม คำเหล่านี้ให้เราสังเกตว่า คำไหนที่เป็น คำกริยา สกรรมหรือคำกริยาอกรรมนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าอ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับกันนะครับสังเกตคำที่ครูได้บอกเมื่อกี้ก็คือคำว่าคิด คำว่าล้มคำว่ายืนคำว่าโอ้อวดคำว่า ภาคภูมิใจ อ่าคำเหล่านี้แหละเป็นคำ กริยาอากรรมนะครับ อ่าที่ครูได้เอ่ยเมื่อกี้ต่อไป ตัวอย่างต่อไปคำว่ากินคำว่า เกี่ยวคำว่าขวิดคำว่าฟังคำว่าเห็นคำเหล่านี้เป็นคำ กริยาสกรรมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างต่อไปนะครับ อ่าเมื่อกี้คำที่บอกอาการนะครับในหนังสือของเราก็มีนะครับอยู่ในหน้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดอ่านะครับ อ่าคำว่า คำที่บอกอาการนี้หรือบอก บอกสภาพของคนสัตว์พืชสิ่งของเครื่องใช้ที่เรียกว่าคำกริยาอ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนักเรียน ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกคำว่านอนนะครับ ตัวอย่างที่สองคำว่าวิ่ง ตัวอย่างที่สามคำว่าหัวเราะนะครับ จะมีรูปภาพเด็กหัวเราะอยู่นะครับ ต่อไป คำกริยาที่นักเรียนควรรู้จักมีสองชนิดด้วยกันนะครับ ที่ครูได้บอกเมื่อกี้คำกริยาอากรรม และคำกริยาสกรรม คำว่าคำกริยาอากรรมคืออะไรนะครับ อ่านักเรียนรู้ไหมว่า อ่าเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับคำกริยาอากรรมที่ไม่ต้อง มีกรรมมารับข้างท้ายก็ได้ใจความ เช่นคำว่าสุขร้องไห้ว่ายน้ำอ่านะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างนะครับระหว่าง กริยาอากรรมกับกริยาสกรรมนะครับ อ่ากริยาอากรรมอย่างเช่นคำว่ามะม่วงสุก อ่าสุกเป็นคำกริยานะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เรามาดูกัน ตัวอย่างที่สองคือน้องร้องไห้ ร้องไห้เป็นคำกริยา ตัวอย่างที่สามคือพี่ว่ายน้ำว่ายน้ำเป็นคำกริยาอ่า อากรรม กริยาอากรรมก็คือไม่ต้องมีกรรมอยู่ อ่าข้างท้ายนะครับ ต่อไป เรามาดูตัวอย่างคำกริยาสกรรมต่อนะครับคำว่าคำกริยาสกรรมที่ต้องมีกรรมมารับข้างท้ายจึงจะได้ใจความสมบูรณ์เช่นคำว่าขายขี่ ถืออ่าตัวอย่างเช่น อ่าในรูปภาพนะครับจะมีแม่ค้าอยู่ขายผลไม้อยู่นะครับ ต่อไปตัวอย่างเช่นคำว่าแม่ค้าขายผลไม้ขายเป็นคำกริยาผลไม้เป็นกรรมอันนี้คือจะมีความแตกต่างกันนะครับ อ่าถ้าเป็นสากรรม จะต้องมีกรรมที่อยู่ข้างหลังนะครับ อ่ากรรมในที่นี้ก็คือผลไม้นะครับ กรรมเป็นผู้ถูกกระทำนะครับต่อไป ตัวอย่างที่สองชาวนาขี่ควาย ขี่เป็นคำกริยาควายเป็นกรรมนะครับตัวอย่างที่สองอ่าเรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับรูปภาพจะมี อ่า คุณแม่ถือตะกร้าอยู่ อ่าแม่ถือตะกร้าเป็นคำถือเป็นถือเป็นคำกริยาตะกร้าเป็นกรรมนะครับ อ่าต่อมานะครับ สุดท้ายก็คือ อ่าในพอยต์นี้นะครับสุดท้ายให้นักเรียนอ่านพร้อมๆกันนะครับอ่านเขียนคล่องต้องฝึกฝน อาจจะมีตัวอย่างคำกริยากรรมกับคำกริยาสกรรม คำกริยากรรมนะครับ ให้นักเรียนอ่านเช่นคำว่าแล่นหัก งอนง่วงออกโกหกซื่อสัตย์ยินดีพักผ่อน เข้มแข็ง ต่อไปคำกริยาสกรรมสารเกี่ยวทุบประหยัดชักชวนบริโภค เปลี่ยนแปลง เผยแพร่ต้อนรับ โอบกอดนะครับ ต่อไปจบในเรื่องของ คำกริยานะครับ อ่านะครับคำกริยาที่เราได้ครูได้อธิบายนะครับในวันนี้นะครับ อ่าครูคงอ่า ครูคนได้ อ่าได้ <coughs> ได้เข้าใจนะครับได้ รู้ว่านักเรียนได้ ถามตอบครูได้นะครับ ในภาคหน้านะครับ ดังนั้น คำกริยาที่เราได้เรียนคือมีคำกริยาอะไรครับคำกริยาอากรรมกับคำกริยาสกรรมนะครับคำกริยาอกรรมก็คือคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรม ต่อไปคำกริยาสกรรมคำกริยาที่ต้องมี กรรมนะครับกริยาอกรรมไม่ต้องมีกรรม สังเกตง่ายๆเลยนะครับ คำกริยาสกรรมไม่ต้องมีกรรมอยู่ข้างหลังนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอ จบการเรียนการสอนครับในเรื่องของคำกริยาเดี๋ยวเราเจอกัน ในคาบต่อไปสัปดาห์หน้านะครับในเรื่องของคำวิเศษนะครับสุดท้ายใน ในบทนี้ก็คือบทของชนิดของคำนะครับสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องสุดท้ายของคำ เราจะเรียนกันคำวิเศษครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์